ปรบใหม่อีกที ใครพร้อมแล้วปรบให้ดีปรบให้ดัง สวัสดีค่ะ คลิปต่อมานะคะ ไม่รอช้าค่ะ จะเป็นการแสดงท่าประกอบเพลง เพลง เพลง นกน้อย เอ้ย นกแก้ว พร้อมกันแล้วไปกันเลยสามสี่ไป นกเออ จะบินไปแล้วจะบินไปแล้วไป บินไปบิน บินไกลจะโดนถูกจับขอเชิญ ขอเชิญเจ้ากลับ รอบสุดท้ายไป นกเอ๋ย จะบินไปแล้ว ไป บินไกล อ่า บินไปแล้วจะโดนถูกจับขอเชิญเจ้า ขอเชิญเจ้า เมา ขอบคุณครับ อ่า พบกันใหม่นะจ๊ะ เก่งมากเลย